ฮัลโหลก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็ เดี๋ยวผมขอ นะ โอเค ดูดี นะ ไอผีตัวนี้มันไม่มีเสียงอะผีแต่ละตัวที่เข้ามาใหม่นี่มันไม่มีเสียงกันทั้งนั้นเลย ว่าเป็นความตายมาเยือนแล้วผม โอเค เราต้องดื่มยาเพื่อเอาชีวิตรอดหรือไม่ก็ ตายนะ โอ้ แล้วมันคืออะไรวะเมื่อกี้ เราจะลดขนาด เดี๋ยวแป๊บนึง ลดขนาดสักหน่อย มันดูดีปะ มันดูดีเนาะ เฮ้ย กล้องดูดีว่ะ มุมกล้อง นี่ไว้ตรงนี้แม่งเลย ไอ้ เดี๋ยวขอดูก่อนแดงบวกเขียว แดงบวกเขียวได้อันนั้นอะได้ถุงใช่ไหม ไม่ใช่ ได้ลงหุ่นดิ แดงบวกเขียวหวังว่ามันจะไม่มาชั้นนี้ใช่ไหม ก็ปลอดภัย แดงบวกเขียว เขียวบวกแดง เจอเขียวอีกห้องหนึ่ง ก่อนจะผสมยาหวังว่ามันจะไม่มาชั้นนี้อะนะ โอ้ แดงบวกเขียวได้ล่องหนแสดงว่าเขียวบวกแดงก็ได้วิ่ง แล้วก็หมายความว่า เขียวบวกเขียวก็จะได้อาย แล้วก็แดงบวกแดงอาจจะได้ถุง ที่แน่ๆมันมีแค่สองวิธีจำง่ายๆนะ ไอ้ควายแม่งมาตั้งแต่ไกลเลย ไอ้นี่พ่อมด เฮ้ย ไม่รู้มันจะ teleport ไหมนะ โอเค ที่ทำเวลาตรงนี้โอเคชิมมายิ ว่าแต่ผีตัวนั้นมันอยู่ไหนวะไอ้ มดอะไอ้พ่อมดอะ พ่อมดอยู่ไหน ผมว่าพ่อมดมันน่าจะขึ้นชั้นนี้หรือเปล่าวะ คือกูก็คิดอย่างนั้นนะ มันวาร์ปได้ด้วย ถ้าเป็นแม่มดมันวาร์ปไม่ได้นะ อันนี้พ่อมดมันวาร์ปได้ ทำไมหนูตัวนี้มันคุ้นๆจังเลย เหมือนเคยเล่นกับด่านอะไรนะ ด่านโรงเรียนวะ เหมือนเคยเล่นกับมันเลย ด่านโรงเรียน ฮัลโหล ชิบหายแล้ว เวลาหมดแล้ว อ้าว ความซวยมาเยือนเป็นรอบที่2แล้ว แต่ว่าไม่ควรใช้อายเยอะเกินไปนะ โอ้ มันอยู่ชั้นล่างแน่ๆเลย เกตจาก ไอ้ถังอะไรนะ ไอ้ถังกำลังรังสี เนี่ยผมอยากเห็นมันว่ามาตรงนี้ ผมจำได้นะว่าไอ้ผีลูกกระตามันวาร์ปมาต่อหน้าต่อตาผม เพราะฉะนั้นผีตัวอื่นมันก็ต้องมีด้วย โอ้ กูว่าใช่ ไม่ใช่รูปนี้เหรอวะ ผิดหวังมาก มันอยู่ชั้น2เหรอ โอเค โอเค มันอยู่ชั้น แล้วมุมมองมันก็มืดชิบหายเลย อย่า teleport มาตรงนี้นะ เฮ้ย โชคดีว่ะ มันต้องเจอแบบนี้หน่อย เดี๋ยว ผมจะค่อยใช้ทีหลังนะ ผมยังไม่ใช้ตอนนี้หรอก จนกว่าไอจะหมดอ่ะ ถึงกลับมาใช้ เดี๋ยวผมขอดูมันก่อน มันอยู่ชั้นอะไรวะ อยู่ชั้น2อ่ะ เอามา แดงบวกเขียว โอเค ตอนนี้ผมก็น่าจะล่องหนแหละ หวังว่ายาของตัวมันเองมันจะไม่ทำงานบกพร่องอะนะ ฮัลโหล ผมว่าใช่แน่ๆเลยมันวาร์ปอีกแล้ว มึงนี่ teleport ได้ดีเนาะ ก็เทดี ว่ามาตรงหน้ากูเถอะ ทำไมกูมองไม่เห็นมันเลยวะ ต่อหน้าต่อตากูเลย ตามไปดูพ่อมดหน่อย ไป มันไปแล้ว มันไปอีกแล้ว กูเกลียดอย่างเงี้ย ผ่าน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  ไม่มีใครมาดูอีกแล้ว สตรีมนี้